สวัสดีครับ สวัสดีผู้รับชม YouTube ช่องอาจารย์เย่ทุกท่านนะครับผม สวัสดี FC ทุกท่านครับผม แล้วก็สวัสดีผู้รับชมใหม่ทุกท่านด้วยนะครับผม ยินดีต้อนรับนะครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอาจารย์เย่นะครับผม เข้ามารับฟังรับชมกันแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผม เข้ามาแล้วรบกวนขอคนละ1ไลค์1แชร์ครับผม สำหรับผู้รับชมใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของอาจารย์เย่ครับผม แล้วก็สำหรับท่านไหนนะครับผมที่ต้องการสนับสนุนการทำคลิปวิดีโอของอาจารย์เย่นะครับก็สามารถสนับสนุนได้ที่คำว่าขอบคุณนะครับผม เพียงท่านกดเข้าไปที่คำว่าขอบคุณครับผมแล้วก็สามารถซื้อ Super Thanks นะครับผมส่งเป็นกำลังใจให้กับอาจารย์เย่ได้ครับอาจารย์เย่ก็ขอขอบพระคุณนะครับผมสำหรับกำลังใจที่ทุกท่านส่งมาให้ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปแนวทางฮานอยครับผมต่อมาสรุปผลของเมื่อวานนะครับผมสรุปผลของเมื่อวานกันก่อนนะครับ สำหรับผลของเมื่อวานครับผมนอยรวมนะครับพิเศษปกติ VIP ครับผม 9 ตุลาคม 2568 นะครับ เมื่อวานนั้นให้เด่น 2 รอง 1 ครับผม 3 ตัว 326 กับ 815 นะครับ 2ตัว21 23 26 1 15 18ครับผมตัวการ36กับ85ครับเลขเบิ้ลครับผม11 33 66นะครับผม ผลปรากฏว่ารอบพิเศษครับผมพิเศษ118กับ98ครับผมรอบนี้ก็จะเข้าที่18นะครับผม เป็น2ตัวรองครับ รอบปกติครับผม565กับ29ครับผมก็เลยวิ่งลูก2นะครับผม รอบ VIP ครับผม927กับ80ครับผมก็ได้วิ่งรูด2ครับผมให้เน้น26ครับผมออก29กับ27เนาะ ก็ สรุปครับผมวันนี้สายวิ่งรูดนี่จะเข้าทุกรอบเลยนะครับผม สายวิ่งรูดนี่จะเข้าทุกรอบเลยสำหรับสายเจาะเขาจะเข้า18ครับผมส่งตัวบนรอบพิเศษนะครับอาจารย์เย่ก็ขอแสดงความดีใจกับท่านผู้โชคดีด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมแนวทางฮานอยครับผม น้อยรวมนะครับพิเศษปกติ VIP ครับผม10 ตุลาคม 2568 นะครับ สำหรับแนวทางในวันนี้ครับผม ตามสูตรที่เรามี วันนี้ได้เด่น1ครับผม เด่น1รองเป็น2นะครับ เด่น1รอง2ครับผม เด่น3ตัวครับผม7-Eleven ครับผมเด่น3ตัววันนี้711ครับผม ส่วนรอง3ตัววันนี้นะครับผม726ครับ ต่อไปก็จะเป็น2ตัวเด่นนะครับผม2ตัวรองครับแล้วก็2ตัวกันนะครับผม เราก็จะเอา711ครับผม3ตัวเด่นนะครับแล้วก็726ครับผม3 66ครับ67ครับผมแล้วก็77ครับผม วันนี้ตัดเลขเสร็จหมดแล้วก็จะได้ตัวเลขประมาณนี้นะครับผม ก็ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมสำหรับวันนี้ครับ แนวทางฮานอยครับผมน้อยรวมนะครับพิเศษปกติ VIP ครับผม10 ตุลาคม 2568 นะครับ วันนี้ได้เด่น1รอง2ครับผม เด่น3ตัว711รอง3ตัว726ครับผม เด่น1รอง2นะครับเด่น3ตัว711รอง3ตัว726ครับผม เด่น2ตัวครับผม11 12 17รอง2ตัว26 27ตัวกันเป็น66 67แล้วก็77ครับผม อีกครั้งนะครับผมเด่น2ตัวนะครับ11 12 17รอง2ตัว26 27ตัวกันเป็น6 เป็น7 7ครับผม ตัดเลขเสร็จหมดแล้วก็จะได้ตัวเลขประมาณนี้นะครับผม ก็ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมสำหรับวันนี้ครับแนวทางฮานอยครับผมนอยพิเศษนะครับผม10 ตุลาคม 2568 นะครับ วันนี้ได้วิ่งรูด2ครับผม4ตัว1 7 2 6 3ตัว1 7 2กับ7 2 6ครับผม วิ่งรูด2นะครับ4ตัว1 7 2 6 3ตัว1 7 2กับ7 2 6ครับผม2ตัวเด่นนะครับ2 1 2 6 2 7ตัวกันเป็น1 6 1 7แล้วก็7 6ครับผม ระวังเลขเบิ้ลด้วยนะครับผม1 1 6 6 7 7ครับ2ตัวเด่นนะครับผม2 1 2 6 2 7ตัวกันเป็น1 6 1 7 7 6 3 ตัว 471 กับ 711 ครับผม วิ่งรูด1นะครับ4ตัว 4 7 1 1 3 ตัว 4 7 1 กับ 711 ครับผม ของตัวเด่นนะครับผม 11 12 14 17 ตัวกันเป็น 47 ครับผม อีกครั้งนะครับผม2ตัวเด่นนะครับ11 12 14 17 ตัวกันเป็น 47 ครับผม อย่าลืมกลับเลขกันด้วยนะครับผมอย่าลืมกลับเลขกันด้วยนะครับ สำหรับตัวเน้นในวันนี้นะครับผม ตัวเน้นในวันนี้นะครับผมแอดก็จะขอเน้นไปที่11ครับผม11กับ17นะครับสำหรับตัวเน้นในวันนี้นะครับผมแอดก็จะขอเน้นไปที่11กับ17ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็เป็นเพียงแค่คลิปแนวทางเท่านั้นนะครับผม เป็นเพียงแค่คลิปแนวทางเท่านั้นนะครับตัวเลขอาจจะมีเข้ามีหลุดบ้างครับผมยังไงก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผม สำหรับท่านไหนที่ถูกอกถูกใจก็รบกวนกดไลค์กดแชร์นะครับผมถูกอกถูกใจรบกวนขอคนละ1ไลค์1แชร์ครับผม สำหรับผู้รับชมใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับผมเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปของอาจารย์เย่ครับผม อาจารย์เย่ก็จะมีคลิปแนวทางลงกันทุกวันนะครับผม สำหรับคลิปแนวทางฮานอยในวันนี้ก็ต้องขอจบลงเพียงเท่านี้ครับผม